จะยิงหัวแต่ว่าดีดเข้า
มาทดสอบ
ไอ้คนนี้ขับรถเนี่ย
กล้องมองกลางคืนนะครับ โดยใช้มือถือเครื่องนี้นะครับ เอามาแปลงกล้องนะครับ เอามาแปลงกล้องหน้า
เมื่อกี้หอ รอบแล้ว
ให้มองในเวลากลางคืนเห็นนะครับ
เดี๋ยวไปหอนาฬิกาต่อ
โดยใช้ร่วมกับไฟฉายอินฟราเรดนะครับ
แบบว่า
ไฟฉายอินฟราเรดตัวนี้จะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ
ปกติผมไม่
นอกจากกล้อง
เออวันนี้ทำไม
อินฟราเรดเท่านั้นนะครับ
หรือว่าเขาไม่นิยมลง
จะมาทดสอบระยะประมาณ
ลงที่ไหน
ยี่สิบห้าเมตรครับ ถึงสามสิบเมตรโดยประมาณนะครับ
บอกว่าหอ
ไปดูกันครับ มาดูกันครับ ตัวที่ผมถ่ายติดสโคปอยู่นี้เป็นมือถือที่แปลงอินฟราเรดแล้วนะครับ แต่ยังมองไม่เห็นนะครับ เพราะไม่ได้เปิด ไฟฉายอินฟราเรดนะครับ เดี๋ยวจะเปิดไฟฉายอินฟราเรดนะครับ เดี๋ยวซูมหน่อยครับ กล้องไม่โฟกัส ยังไม่ชัดนะครับ โอเคครับ นะครับ กล้องโฟกัสแล้วครับ เออนี่เป็น พัดลมแอร์นะครับ อีกบ้านอีกฝั่งตรงข้ามนะครับ ระยะประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ถือว่าคมชัดอยู่นะครับ ถือว่าชัดใช้ได้ครับ แต่ถ้าเป็นตาสัตว์นี่จะ เห็นแดงแววเลยครับ เห็นเห็นทันทีเลย เห็นไวด้วย อันนี้ก็ถือว่าชัดระดับหนึ่งเลยนะครับ ระยะประมาณ ยี่สิบห้า เมตรครับ โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้ครับกับกล้อง มือถือที่แปลงเป็นอินฟราเรดครับ ลงทุนน้อยมากเลยครับ แต่ใช้ได้ผลจริงๆครับ